สั่งข้าวเหนียวมาอีกรถเขาเพิ่งกลับ ตุนไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าข้าวขึ้นราคาเนาะ ตอนนี้ยังเป็นราคาเก่าก็เลยตุนไว้อีกสำหรับข้าวเหนียวข้าวจ้าวบ่มีปัญหา เคลียร์สต็อกก่อน ว้ายเมื่อย เมียนดีๆ เดี๋ยวมันจะชื้น อ้าวตัดผิด ไปสิตัดข้าวเหนียวไปตัดข้าวเจ้ากัน งานเข่าบ่บัด โอ้ ว่าสิตัดสอบข้าวเหนียว เนื้อมาเสือไปตัดเป็นข้าวเจ้าอ่าอาญาอยู่บัดนี้ เก็บเรียกสั่นก่อนพี่น้อง กระสอบใหญ่หนึ่งนี่ มีห้าโลค่ะ อ้อนกระสอบใหญ่หนึ่งนี่ยี่สิบโล แต่ว่าเขาแบ่งเป็นกระสอบน้อยเป็นสี่ถุงสี่กระสอบ กระสอบน้อยหนึ่งประมาณนี้ คันเข้าไปซื้อร้านเอเชียนะคะ ร้านไทย อยู่อยู่ที่สองร้อยกว่า สองร้อยสิบเก้าสองร้อยห้าสิบกว่าอันนี้เขาซื้อสองสอบเขาซื้อกระสอบหนึ่งห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบได้ยี่สิบกิโลเนาะ แต่ก็ให้เป็นถุงน้อยก็จะได้สี่ถุง ซ้ำว่าเฮาซื้อข้าวสองถุงน้อยอยู่ร้านไทยน่ะ เฮาเอาเงินซื้อข้าวอยู่ถุงน้อยอยู่ร้านไทยน่ะ เพิ่มเงินอีกบ่ถึงสามสิบคนเฮาได้ข้าวสี่กระสอบคิดเบิ่ง มันเพิ่มก็คือ เพราะนั้นไม่ได้สั่งร้านไทยไว้ สิไปเอาเขา เขาถามว่ามันหมดยายมาสั่นก็เลยบ่ได้เอา สองร้อยสามสิบเก้านี่ล่ะ สองร้อยสามสิบเก้าคนละสอบหนึ่งแต่ว่า มันบ่มียายก็เลยบ่ได้ซื้อ วันนี้ก็เลยสรรหา ได้ได้เดียววันนี้ ไม่ได้จะเอาขึ้นใช้สั้นไว้ของนี่มันเก็บไว้ได้ตลอดค่ะข้าวนะ เท่ากับว่าแม่น้อยตอนนี้ มีข้าวเหนียวอยู่ สี่สิบกิโลนะคะ ส่วนข้าวเจ้านี่ สั่งน้องเขาเมื่อกี้นะ รอบที่แล้วนะ สอบสอบหนึ่ง ยี่สิบโล มันเป็นถุงใหญ่เลยเธอเดียว การตัดผิดไป สิตัดเอาข้าวเหนียวมาเก็บผักเสือ ไปตัดเอาข้าวเจ้า เนี่ยเรียบร้อยแล้วนี่ เดี๋ยววันไหนสำหรับข้าวเจ้านี่ แม่น้อยสิซื้อเพิ่มอีกห้าถุงเนาะถุงละห้าโล แต่ว่าของแม่น้อยไปซื้ออยู่เออบีมันสิถุงละ ร้อยโคน แม่น้อยเราก็จัดรายการอยู่ ร้อยโคนก็สิเป็นเงิน อันร้อยโคนก็สิได้ห้ากิโล อันนี้นะถุงหนึ่ง สี่ร้อยเท่าไหร่วะ เข้าปีนี้ละ เข้าปีที่แล้วปีสองพันสี่ตัดผิดเดี๋ยวเก็บถุงเก็บขยะก่อน ปีสองพันสิบห้านี่ ตุนข้าวอีก ยี่สิบห้ากิโล แม่น้อยสิตุนให้มันได้ แปดสิบโล นะคะข้าวเปลืองคือข้าวเหนียวนี่ค่ะ ข้าวเหนียวได้แล้วสี่สิบโล สบายสบายแล้ว เส้นข้าวปุ้นมีอยู่น้ำปลาแดกมีอยู่ ตัดข้าวสิตัดข้าวเหนียวไปตัดข้าวเจ้า เป็นแห้ง เมื่อคืนนี่เอากะปิเฮ็ดกับข้าวหมดแล้ว เอาขึ้นไป สต็อกย่อยหมดแล้วสต็อกย่อยบัดนี้ให้มันเหลือแต่ข้าวอัน ข้าวไรซ์เบอร์รี่สองกิโล มื้อคิดอยากเขาก็หุงกินอยู่ แล้วก็ข้าวปุ้นอีกสามกิโล สรุปแล้วเรามีข้าวอยู่ในมือตอนนี้หกสิบกิโล เหนียวสี่สิบ เจ้าน่ะยี่สิบเปิดพิษที่โน่นนะ ส่วนสต็อกอื่นไม่มีอยู่ข้างล่างแล้วแต่ขนมจีนกับข้าว เมื่อนี้เขาอ่อนสด ขายอาหารสดอาหารแห้ง เดี๋ยวสิเอฟของค่ะ เดี๋ยวจะเอฟของอยู่ ของกินนี่แหละ อย่างละนิดละหน่อยเพราะว่าแม่หน่อยได้เอฟอัน เมื่อคืนไปแล้วส่วนหนึ่งค่ะสำหรับของกินอีสานนะ เดี๋ยวเบิ่งมื้อนี้เขาได้อิหยังมาแหน่ราคาถูกบ่ถ้าถูกแม่น้อยก็จะซื้ออีกนะคะ